สวัสดีค่ะ เพชรนภาพาเปิดโชคนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการทำนายพลังงานช่วงเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์ของคุณนะคะ ตอนนี้คุณกำลังมองหาอะไรใหม่ๆอยู่ วางแผนทำการ คือวางแผนถ้าในเรื่องของกิจการกำลังวางแผนเพื่อจะทำบางสิ่งบางอย่าง การเจรจาต่อรองการมองไปข้างหน้านะคะ แต่ถ้าเรื่องของการงานเป็นไปได้ว่าคุณกำลังมองหางานใหม่ๆ อยากจะทำอะไรสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะ คุณจะได้เงินก้อนเข้ามาค่อนข้างใหญ่เลย ซึ่งเงินก้อนนี้อาจจะมาจากการเจรจาการต่อรอง หรือจากหน้าที่การงานของคุณก็ได้นะคะ แต่บุตรบริวารของคุณลูกน้องของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะมันเกิดสภาวะเขาเรียกว่ามีการขัดแย้งภายในเกิดขึ้น นะคะลูกน้องกลุ่มนี้ไม่ถูกกับกลุ่มนี้อ่าหรือแม้กระทั่งกลุ่มเราเองอาจจะไม่ถูกกับคนภายนอกอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ญาติของคุณนะคะ ญาติของคุณเองก็บางคนนะคะนำเงินนำอะไรมาให้คุณ แล้วเขาก็คือเขาก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาก็หนีหายจากตัวคุณไปนะคะ คือถึงแม้จะมีเงินแต่เงินมันก็ไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญสักทีเดียวในตัวในกระทบตัวตัวตัวของคุณนะคะ อีกสองอีกในช่วงเดือนกรกฎาคมซึ่งซึ่งมันจะเกิดขึ้น มันจะมีญาติหรือใครบางคนหรือตัวคุณเองนะคะ ก็จะต้องไปเกี่ยวพันในเรื่องเข้าไปช่วยเหลือหรือ support หรืออาจจะต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของการเ, เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนานะคะ อาจจะต้องมีการไปทำบุญใหญ่ หรือการทำอะไรใหญ่ๆที่เกี่ยวเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ หรือคุณอาจจะได้ไปเป็นเจ้าภาพบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ปัญหาอุปสรรคของคุณตอนนี้ชาวราศีสิงห์ คุณจะมีคุณ ปัญหามันไม่ได้มีอะไรเลย ปัญหามันขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณตอนนี้คุณน่ะอยากจะเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ มีเงินมีทองให้มันมากๆ แล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบ คืออยากหามุมที่มันเป็นสงบ อยากเป็นผู้หญิงที่อุดมสมบูรณ์น่ะเนาะเออ คือเป็นไปได้คุณอาจจะมี ป่วยไข้ไม่สบายอยู่หรือเปล่า แล้วคุณเนี่ยอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สิ่งที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ ก็คือในเรื่องของการอาจจะต้องบริจาคเลือดนะคะอาจจะต้องบริจาคเลือดให้กับมูลนิธิหรือสภาทางโรงพยาบาลหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่จะทำให้ส่งเสริมในเรื่องของปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นในตัวตนของคุณตอนนี้อยู่นะคะ เพราะว่าคุณเองเนี่ย คุณกรกฎาคมคุณจะมีเรื่องที่คุณจะต้อง เกิดสภาวะความเครียดหรืออาจจะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของแบบ สิ่งที่มันเร้นลับหรืออะไรอย่างนี้นะคะชาวราศีสิงห์ อ่าแล้วตัวตนของคุณเองอ่ะคุณหวังลึกๆนะว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นกว่านี้ให้กับชีวิตของคุณนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยมองหาตลอดเลยมองหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็วางแผนแบบมองแบบลู่ทางทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะว่าเงินที่ได้มาทุกบาทเนี่ยเงินมันได้มาก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีการเอาไปให้คนอื่นคนอื่นก็จะขอไปอย่างเงี้ยจนตัวเราเองว่าเอ้ยหาเงินมานี่ก็เอาให้คนอื่นหมดเนาะ อ่าประมาณนี้ชาวราศีสิงห์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในเรื่องของการงานกิจการมันจะมีอะไรเข้ามาช่วยตัวคุณได้บ้างนะคะชาวราศีสิงห์การงานกิจการดีหรือไม่ดีเจ้าคะ มันจะมีการต่อรองการเจรจาการพบหุ้นส่วนใหม่ๆแล้วมีการขยับขยายกิจการการเกิดขึ้นแล้วนำเงินนำทองมาให้คุณนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะราศีสิงห์คุณต้องออกจากวงจรที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้เพื่อหาสิ่งใหม่ๆ ถึงแม้มันจะมีการขัดแย้งในที่ทำงานหรือในองค์กรของคุณที่คนอายุน้อยกว่าหรือแบบอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณก้าวออกมาเนาะดีที่คุณหาสิ่งใหม่คุณตัดสินใจถูกต้องแล้วเพราะว่าคุณก็จะไปเจอพันธมิตรใหม่ๆแล้วก็จะมีการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็นำเงินมาให้คุณนะคะขอให้คุณโชคดีชาวราศีสิงห์ มาดูเรื่องของการเงินเอ้ยขยับขยายเนี่ยเงินมันจะมาต้อนตุ้มๆไหม อ่าเงินมันมาจากการลงมือกระทำของตัวคุณเองได้เงินนะคะแต่คุณต้องทำเองคุณจะไปใช้ใครไม่ได้นี่เห็นไหมคะ พอคุณทำเองปุ๊บคุณจะรู้ลู่ทางเออได้ partner ดีอะไรดีก็แล้วแต่จะได้เป็นแบบอย่างนี้เลยเป็นไพ่เศรษฐีแต่ พอได้มาเสร็จปุ๊บก็ต้องให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ามันได้มาก้อนใหญ่ก็จริงแต่มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกันแล้วเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันจะแก้ไขได้ไหม โอ้โหเป็นไพ่เดทนะคะ คุณอาจจะต้องทำบุญลงศพนะคะถึงแม้คุณจะได้เงินมา ขอให้นำเงินเหล่านี้ ไปทำบุญลงศพไปทำบุญกับคนตายแล้วมันจะแก้ไขสถานการณ์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ซึ่งมันก็ชัดเจนค่ะเพราะว่า ไพ่เนี่ย เนี่ย ต้องมีนำเงินนำเงินนะคะไปถวายทานแล้วก็ทำบุญกับสิ่งพระพุทธศาสนาคุณอาจจะต้องทำบุญใหญ่นิดนึงนะคะชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมส่วนแบบทำแบบที่ไหนยังไงเดี๋ยวเพชรนภาเองอาจจะมีแชร์ไปสำหรับชาวราศีสิงห์หรือถ้าใครก็ทักแชทกันเข้ามาเพราะว่ามันจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นอ้าวคุณได้เงินมาก็จริงแต่เงินของคุณอ่ะมันก็จะเนี่ยค่ะความแบบสูญเสียการหลุดหายไปแล้วก็แบบเนี่ยค่ะ อ่าเพราะนั้นอ่ะราศีสิงห์เนาะคุณจะต้อง ทำบุญใหญ่อยู่เหมือนกัน เงินทองเข้ามาการงานมีมาแต่มันก็จะนำพามาซึ่งการสูญเสียหรือการประสินบางอย่างแต่คือแก้ได้ค่ะก็คือทำบุญ ทำบุญนะคะทำบุญกับการไอเช่นไปแบบเป็นประธานกับนักบวชหรือการให้ทานกับคนแก่คนยากไร้อย่างนี้ได้หมดนะคะแล้วก็บริจาค บริจาคเลือด อันนี้ช่วยได้สามารถปรับในเรื่องปรับเรื่องที่ไม่ดีกลายเป็นดีได้นะคะ มาดูเรื่องของความรักชาวราศีสิงห์ ความรักนะคะ จะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ รักครั้งใหม่เกิดขึ้น อ่า เห็นไหมมีการเฉลิมฉลอง ความรักคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ ถ้าคนที่ไม่มีคู่อาจจะต้องเจอรักในการท่องเที่ยวหรือไปเจอในที่ทำงานนะทำให้ปิ๊งปังกันเกิดขึ้น แล้วก็เป็นในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะต้องไปเที่ยวกันนะคะ ไปเที่ยวกันแล้วก็ถ้าอยากจะมีลูกก็สามารถที่จะมีลูกได้นะคะ แต่ถ้าคนที่รักกันยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังเพราะว่าอันเนี้ยอาจจะทำให้คุณแบบ พลั้งพลาด อาจจะทำให้แบบท้องก่อนแต่งได้อ่าประมาณอย่างนี้ แต่ถ้าทั้งคู่ไหนไม่ซีเรียสสามารถอยู่ด้วยกันได้ก็ไม่เป็นไรค่ะสำหรับเรื่องของความรักก็ค่อนข้างออกมาดี มาดูในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภ โชคลาภนะคะ ของชาวราศีสิงห์โชคลาภโชคลาภเนี่ยได้จากการทำงานล้วนๆนะคะอ่าได้จากการทำงานนะคะ แล้วก็งานเองเนี่ย คืองานเองเนี่ยมันจะต้องมีการระมัดระแวดระวังในเรื่องของเอกสาร เพราะฉะนั้นโชคลาภนะคะ เรื่องของเอกสารเรื่องของอะไรต้องให้ระมัดระวังค่อนข้างให้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ระมัดระวังสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอาจจะเกิดปัญหาบางอย่างกับคุณได้ เพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภของชาวราศีสิงห์ไม่มีนะคะ เกิดจากการทำงานแล้วก็เป็นการทำงานที่ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์สิ่งที่ไพ่ท่านเตือนนะคะ ก็ดีแล้วแหละคุณตัดสินใจที่จะออกหาสิ่งใหม่ๆ เพราะว่ามันจะนำเงินนำทองนำชื่อเสียงอะไรมาให้คุณ แต่คุณเองจะต้องเอาเงินตรงนั้นไปทำบุญตามที่เพชรนภาเคยแจ้งไป แต่เดี๋ยวจะมีคลิปที่ได้ปรับพื้นดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์อีกทีหนึ่งสำหรับเดือนกรกฎาคมขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ แล้วก็ เตรียมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะต้องทำบุญเกี่ยวกับที่เพชรนภาแจ้งไป ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ